ครับ มื้อนี้ก็นะครับ รอบขึ้นสกลนครพี่น้องก็มาฮอดนะครับ สวยแน่จักหน่อย มันไกลแฮงอีหลีพี่น้องเด้อ ไกลคักไกลแน่เว้ย นี่ฮอดสวยนะครับ ประมาณ 2 โมงกว่า เป็น L5018 อีกคันหนึ่งกำลังมา ประมาณ 50 แรงคือกันเนาะ สีน้ำเงินทั้งสองคันนะครับผม ตัวนี้ติดสองคันนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ รอบนี้บ่มีสีส้มเลยพี่น้องเด้อ อยู่ที่อำเภอป่าหยังเกาะ อำเภอป่าหยังเกาะ ป่าปาก บ้านอิหยัง บ้านม่วงแม่นบ่นี่ บ้านม่วงพี่น้องเด้อ อำเภอป่าปาก บ้านม่วง แถวแถวเลาะๆวังยางนี่แหละพี่น้อง นครพนมเด้นะครับ ติด เพราะว่าดีนะครับ ติดสองคันรวดเลยนะครับ มันก็สิได้เร็วแน่อยู่ ก็ได้สี่คันคือเก่าแหละพี่น้อง เบิ่งทรง แล้วก็สิไปเต่างอย เต่างอยแล้วก็สิไปอากาศบ่พี่น้อง อำเภออากาศอิหยังบอกมันยาวกว่านี้อยู่ แต่ผมเอิ้นอากาศย่อๆนะครับ นี่ครับ แม่นบ่กลัว เป็นหยังอ่ะ ปวดเยี่ยวอ่ะ มีของดีพี่น้องเด้อ มาฮอดปั๊บลุงชินมาย่ำให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ ย่ำ ย่ำ ย่ำยัง
ย่ำแล้ว
เป็นไงบ้างรสชาติมัน ดีบ่ โอ้โห นี่ครับ ย่ำไปพร้อมเฮ็ดงานไปนำเฮาครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ว่างั้นเพิ่นเอามาให้ถุงยางหนึ่งนะครับ อันนี้มันสิเป็นต้นยางนานะครับเด้อ บ่แม่นต้นกระท่อมเด้อ <laughs> นี่ต้นงามๆพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ โอ้ อย่างดีเลยว่ะ มันเจ้าของปลูกบ่ใหญ่จักเทื่อ ย่ำจักใบก่อนพี่น้อง เพราะมันคึกนะ เป็นสีน้ำเงิน แม่น สีน้ำเงินล้วนเลยว่ะ ข้างล่างเป็นอัน MU บ่จ้ะ MU พี่น้อง มันไม่เฮา สามคันนะครับ คันละสาม คันละสามเครื่อง ผ้า 100 กว่าผืนนะครับ เพิ่นสั่ง สั่งเสร็จแล้วเลยนะครับ 50 แรงเพิ่น อยู่บ้านม่วงนะพี่น้องเด้อ อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนมนะครับ ทั้งหย่ำทั้งเว้าพี่น้อง เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งมานะครับ ก็อันนั้นน้ำมันอยู่รถคันพุ่นเด้ เอามาไป น้ำมัน อยู่เครื่อง เอ้ย อยู่รถปิกอัพอีกคันหนึ่งพุ่นน่ะ เอาไว้ดากรถนะ บ่เห็นเด้เมื่อคืน นั่นล่ะ นะครับ รถตู้ รถปิกอัพอีกนะครับผม หลายคันอยู่ โอเคนะพี่น้องเนาะ คันที่สองพี่น้องเด้อ ก็มาแล้วนะครับนี่ 50 แรงคือกันนะครับ ตัวนี้เด้อ นะครับ หมู่บ้านก็อยู่เลาะๆกันนี่นะครับ เราอยู่วังยางนะครับ ขี่รถมากว่าสิฮอดนะครับ คันแรกกำลังสิแล้วนะครับพี่น้อง กำลังติดตัวขาค้ำอยู่ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับ สวยๆนะครับผม งามอีหลี นี่ครับผม นี่ เดี๋ยวนี่แหละกำลังใส่ตัวไอ้ขาค้ำเหล็กหน้าซีนะครับ นี่สวยเลยนะครับ สีน้ำเงิน สุดยอดนะครับ กระบอกเหลืองตัวน้ำเงินนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะออกไปโชว์นะครับ แอปไลน์นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เบอร์โทรเขาก็มีนะครับ มื้อเช้านะครับ รับโทรศัพท์วันหูสีใหม่พี่น้อง โทรมาลูกค้าหลายแฮงครับ พี่น้อง เบอร์โทรเฮาทุกอย่าง แอปไลน์ให้นะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ มีตะกร้าให้นะครับ งามเลยพี่น้อง นี่พี่น้องก็จะเบิ่ง เขาก็สิย้ายออกไปพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอารถคันนั้นเข้ามาแทนนะครับ มันสองเครื่องพี่น้อง ออกมาเลยตัวเชิญ L5018 นะครับ สีน้ำเงินกระบอกสีเหลืองๆสวยๆนะครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเขามาเบิ่งคันที่สองกันต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ อายุแก่กว่าคันมาหั่นนะครับ คันนี้เบิ่งดอกยางหลวนเบิดแล้วพี่น้อง เอาไปอีก อีกน้อยหนึ่ง อีกน้อยหนึ่ง พอนะครับ คันที่สองนะครับ ถอยเข้านะครับ คันแรกก็จอดอยู่พู้นนะครับ เดี๋ยวจะมายกพร้อมกันให้เบิ่งนะครับ แล้วคันนี้ก่อน เรียบร้อยนะพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวที่เอาออกไปยกนะครับ ใส่กันเบิ่งก็เป็นสีน้ำเงินด้วยกัน 50 แรงคือกันนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆคือกันล่ะพี่น้องเด้อ อันนี้อาจจะอายุหลายกว่ากันหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดแยกระบบนะครับ กันปุ่นครับ ปุ่นกำลังออกมา เอามาพี่เร็ว มาพี่นะครับ ตัวนั้นก็อีกคันหนึ่งนะครับ 50 แรง ใหม่กว่ากันอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ พอดีล่ะลูกเชนนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ เฮาเฮ็ดหกหูดามให้เบิดเลยนะครับ ดามนะครับ ใส่หัว RGB รุ่นหกหูกอง่ายๆนะครับ เวลาเฮากอสองผืนนะครับ ตัวนี้ดามบนล่างให้นะครับ ดามบน ใส่น็อตสามตัว มีเพจให้นะครับ เนี่ยเฮามีเพจให้เบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ พวกผมเฮ็ดไว้ให้เบิดนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าก็เปิดได้ปกตินะครับผม หูกระจกมีให้เบิดนะครับ นี่เป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้คันหนึ่งนะครับ ตัวนี้คอนโทรลใกล้มือนะครับ โอ้ สูงเด้อวะ คอนโทรลใกล้ๆมือเลยนะครับผม นี่คอนโทรลก็วางใกล้มือนะครับ บ่ ผมสิเฮ็ดคอนโทรลมาจังใดเฮ็ดจังซั่นนะครับ บ่มีการไปต่อไปหยังนะครับ คุณไม้อีกแล้วคันหนึ่งนะครับ <coughs> อย่ามา อย่ามา สองเครื่องเลยพี่น้อง สีน้ำเงินแท็กคู่นะครับพี่น้อง สุดยอดนะครับ เอายก ยก ยก สุดเลยต่อนะครับ งามๆเลยพี่น้อง นะครับ แท็กคูเลยนะครับสวยๆนะครับ กระบอกใบดันกันยังได้นะครับเอายกขึ้นยกลงเลย นะครับอูเฮาบ่ต้องห่วงครับติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับผมผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยครับ0981523040หรืออีกเบอร์นะครับ0613783268นะครับผมนะครับหรือเข้าไปเบิ่งในช่องไอ้ TikTok ก็มีนะครับหรือว่า Facebook ก็มีนะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผม ใน Facebook เขาก็มีนะครับ search หาก็ได้นะครับผมจะพยายามลงรูปกับวิดีโอสั้นไว้ให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่นะครับแต่ใน YouTube ก็มีนะครับลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับมันจะมี2ช่องนะพี่น้องเด้อนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับผม นี่ละ เอาคอเข้าไปโอ้ยกล้อยกล้อ นะครับสวยๆเลยนะครับ ใกล้ๆมือนะครับ มีกระปอกกระแปงน้ำมีให้เบิดนะครับพี่น้องเด้อ ราคาเป็นกันเองนะครับผมนี่ เราเน้นที่คุณภาพนะครับ ตัวนี้ โอเคนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ที่คันที่3ต่อเลยครับ47แรงนะครับอยู่ที่เต่างอยนะครับ2คันเลยนะครับ50แรงทั้งสองเลยนะครับ ขันตัวบนลูกชิ้น มันดังตัวบนไง ของลูกค้านั่นแหละเขาตัวนี้ นั่นแหละ มีแต่รถซิ่งนะครับพี่น้อง โหอาจจะระบีมีอยู่8หม่องนะครับพี่น้องเด้อนะครับเอาใส่เบิร์ดนะครับ คุณอีกคันหนึ่งนะครับ โอเคครับผมพี่น้องไปพอกันคันที่3ต่อเลยนะครับไฟแรกที่เขามีเสือนะครับของอูมาแจกเลยพี่น้องเด้อมาเอาเสือมา4ตัวคันละ2ตัว นี่ครับลืมเดี๋ยวเสียเพิ่นใส่นะครับ นี่เสื้ออูนะครับ
พี่น้อง อย่าสีใส่แล้วใส่เราลำบากแท้เด้อต้องได้ไปเฮ็ดงานเนี่ย
บ่รุ่นแรกว่าท่านได้งามปานใดพี่น้องเดี๋ยวรุ่น2จังสิมีรูปโลโก้นะครับรุ่นนี้ฟ้าวนะครับพี่น้อง นี่เอาให้เรา2ตัวนะครับเอามาโชว์หน่อยน้องชินเอามาโชว์หน่อย นี่ครับผมสวยๆเลยอู่ไพฑูรย์นะครับ แจกเสื้อตัวคันละ2ตัวนะครับผมนี่ผัวกับเมียไปแย่งกันใส่ นะครับ เดี๋ยวเขากะที่ได้ทำการถ่ายรูปนะครับผม หลักเพื่อเป็นหลักฐานไว้นะครับผม ไอ้นครพนมนะครับผมอำเภอไอ้ ปาปากนะครับ2คันนะครับ50แรงสีน้ำเงินนะครับเขาก็มาฮอดนะครับอำเภอเต่างอยนะครับผมเส้นทางไปอำเภอกุชินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องนะครับแล่น พาภูเขานะครับพานี่นะครับ มีแต่บักคูสูงๆเลยพี่น้องเด้อนี่ครับภูเขาล้อมรอบนะครับ นี่ อำเภอเต่างอยนะครับตัวนี้เป็น47แรงนะครับสีน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้47แรงสีน้ำเงินนะครับเพิ่นก็ สร้างไว้แต่โดนนั่นแหละนะครับเอาผาหลายเติบนะครับ มีหลายค่ายพี่น้อง อันนี้บ้านหยังเหรอ ไอ้ บ้านหยังบ้านนี่ เออ ปวนบุญ ปวนบุญนะครับ ขี่ผ่านมาเห็นเครื่องยกมันหลายค่ายนะครับ มีแทบทุกค่ายนะครับ ค่ายเฮาอาจจะเป็นค่ายคันแรกหรอวะนี่แม่นบ่ <laughs> เครื่องยกมันนะ เห็นบักหลายค่ายเลยว่างั้นนี่ มีบักหลายค่ายนะครับ นำทางนะครับ ในบ้านปวนบุญนี่แหละ อำเภอเต่างอยนะครับ แต่ว่านะครับ ของเฮาเป็นคันแรก น่าจะเป็นคันแรกนะครับผม ของหมู่บ้านนะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ แล้วก็เอาสีน้ำเงินพร้อมนะครับ ฐานมันอยู่ทางใดอะ หนักเลยโก้ ขึ้นไปนำกันสองคนเลย นั่นแหละนะครับ เฮาก็เป็นคันที่สามนะครับ มื้อนี้เฮ็ดสี่คันนะครับ วานอน อากาศ อีกจัก 100 โลบุญนี่พี่น้อง มันเป็น 100 โลบุญบ่ 100 โลบ่ อำเภอวานอน แม่นปันไปทางไหนจะว่ากลับขึ้นไปหม่องเก่านั่นดิ กลับขึ้นมา กลับขึ้นไปพุ่นแม่นบ่ ผ่านสกลนครไปพุ่นแม่นบ่ 100 กว่าโลพี่น้อง เสร็จคันนี้ก็สิไปฮอดพุ่นประมาณ 5 โมงแลงได้อยู่ดอก 100 โลนะครับ ไปอำเภอไอ้อากาศบ่พี่น้อง อากาศอิหยังบุพี่น้อง มันต่อท้ายด้วยอีกอิหยังบุ แล้วก็ยามเช้าจั่งสิเฮ็ดของวานอนนะครับ นี่ เพิ่นเอาสี คันนี้เอาสีน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้แปลกกว่าหมู่แล้วในบ้านนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับผม โอเคเนาะพี่น้อง ก็จะติดตามเบิ่งผลงานเฮานะครับ บรรยากาศดีครับบ้านนี้ เพิ่นอยู่เทิงภูเขาเลยนะครับ